สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ รอบมอรังสิตนะครับ
เป็นเมืองที่ทุกคนก็ว่าร้าย หรือไปแล้วออกไม่ได้ เพราะน้ำท่วมนั่นเอง วันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปดูรูปเท่ๆ กับการนั่งชิวของผม กับเมืองเอกรังสิตที่จมน้ำปี ห้าสิบสี่
เราจะไปหาที่สวยๆถ่ายกันนะครับ แล้วก็ไปหาที่นั่งชิลนะครับ กับเพื่อนผมนะครับ นี่แหละครับ นี่มาเนี่ยเป็นตาย่านเด้นี่อุ้ยสวยมากเลยทุกคนดูโอ้เขามาทำไว้นะครับ เราก็จะดูงานศิลปะนะครับ เออ โอ้ ตรงนี้เท่นะครับ เราถ่ายรูปตรงนี้กันก่อน ไปปึ๊บเสร็จ
เดี๋ยววะ
ตอนนี้นะครับ เราจะไปบึงนะครับนั่นบ่
แม่ครับ ไปบึงกันด้วยครับนี่
อ่า แล้วก็เราไป
อัน
นั่งชิวนะครับ โอเคถ้างั้น ไปกันเลยโอ้ตอนแรกนะครับ เพื่อนผมปวดเยี่ยวนะครับ
ปวดฉี่
เอออ๋อปวดฉี่
จะเข้าห้องน้ำจะเข้าห้องน้
แล้วก็ลืมนะครับ ก็เลยได้มาบึงก่อน บรรยากาศดีมากครับ ใช่ไหม
ำใช่ครับ
บรรยากาศเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับก็เป็นอะไรนะเขา
บรรยากาศ
ติดป้ายว่าอะไรนะสวนสุขภาพเอกเมืองเอกนะครับโอ้สวยมากนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เราจะให้เห็นบึงด้วย นี่พอเราได้รูปสวยๆนะครับ เราก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจเด้อครับ ตอนนี้ก็อากาศเย็นมากครับ เหมาะกับการจุดไฟตรงนี้แหละ ไป ไปเช็คมา
ไม่มี
เอา
แมว
เป็นยัง
แมว ตัวมันใหญ่
พาตัวไงอ่ะ
เออแมวรู้สึกอะไรโอ้ย
นี่นะครับ
คืออะไรอ่ะ
สายเบ็ด
ใช่วะ
งั้นท่านได้เก็บอยู่
เออวะ โอ้ตายอันตรายนะครับเนี่ย
เอ้ย
อันตรายนะครับแหลม
มาก ไม่เก็บกันเนาะอ่ะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เก็บแมวไปด้วยนะครับนะ ตัวใหญ่เลย เป็นจะเสียบเนาะโอ้
โอ้ยบอแมน
บอแมน
มีไอติมมาด้วย
ดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ป่าลึกมากนะครับ มีรถไอติมมาเสิร์ฟพร้อมให้เราด้วยครับ เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูด้วยครับ นี่ ก็จะมีคนมานั่งเล่นนะครับ เยอะอยู่นะครับ เป็นไงครับเซียแวน
หนาวครับ
โอ้ จะมีละไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันก็ถ่ายตัวเองดี
บ๊ายบายไป